สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้เก๋อยู่กับพี่จอย
สวัสดีครับ สวัสดีทีครับ
นี่สุดหล่อแห่งโตออโต้คาร์ของเรานั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเก๋ก็จะมาตอบคอมเมนต์ของลูกค้าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้มีการออกสื่อหลาย ๆ ช่องทาง แอบชอบไปนั่งดูคอมเมนต์ว่างจัดนะคะคอมเมนต์ก็จะมีที่เห็นบ่อย ๆ นะคือเอ๊ะที่โตออโต้คาร์ของเราเนี่ยขายรถอย่างเดียวหรอ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมีรถแล้วอยากจะมาขาย สามารถขายรถกับทางศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราได้ไหมคะพี่จอย
ได้ครับ การซื้อขายรถยนต์กับลูกค้าแล้วก็ฝ่ายบริษัทของเรานะฮะจากโตโต้คาร์ของเราเนี่ยมีการซื้อรถนอกสถานที่แล้วก็หน้าร้านเราอยู่แล้วนะฮะบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเราได้สินค้ามาจากไหนนะฮะที่มาหาให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วก็ได้ซื้อขายกันนะครับแล้วก็มีการซื้อขายสำหรับรถบ้าน
อ่า
เราก็สามารถซื้อที่บ้านลูกค้าได้เลย
ค่ะ
หรือลูกค้านำมาที่หน้าร้านเราได้เลย
ขั้นตอนแรกต้องทำยังไง สมมติว่าลูกค้าแบบ อุ๊ย ฉันสนใจอยากจะขายรถ ขั้นตอนแรกจะสามารถติดต่อทางโตออโต้คาร์ของเราได้ไงคะ
ขั้นขั้นตอนแรกนะฮะทางเราเนี่ยจะขอ add ไลน์กันก่อนนะครับ
อ่า นี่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 
นี่ add ไลน์เนี่ย
add ไลน์มาได้เลยค่ะ at sign โตออโต้คาร์
ครับผม
นะคะ เราจะมีแอดมินคอยให้คำตอบนะคะ
แอดมิน ใช่ฮะเราก็ตรวจสอบสภาพทางสื่อทางไลน์ก่อน รุ่นปีสีเกียร์ส่งรูปเข้ามาก่อนนะฮะว่ารถสวยขนาดไหนนะฮะถ้าราคาคุยกันได้เราก็ตกลงราคากันแล้วก็นัดเจอกัน
อืม นัดเจอกัน ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆ เราก็มีบริการถึงบ้านถึงที่ด้วย
นะฮะ ใช่ถ้าอยู่ใกล้ไม่ถึงร้อยกิโลอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปดูให้ได้ถึงที่ซื้อถึงบ้านหรือคนละครึ่งทางก็ได้
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
ใช่ หรือถ้าลูกค้าอยากจะมาที่นี่อะคะ
นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเสมอฮะของเราเปิดตอนแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มอยู่แล้ว
ใช่ ก็คือเปิดให้บริการทุกวันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ฮะ
การเดินทางอะไรยังไงคะ
การเดินทางมาที่นี่ก็ที่ตั้งของเรานะฮะที่ตั้งเราอยู่ถนนกาญจนานะฮะตรงข้ามสมาคมปากใต้นะครับติดกับเนติบัณฑิตนะฮะเราเปิดทุกวันทำการอยู่แล้วหรือนัดหมายมาก่อนก็ได้จะนัดหมายมาก่อนเบอร์นี้เลย ศูนย์แปดสาม
ใช่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด นะฮะแล้วก็ ศูนย์แปดสาม เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด นะครับสองเบอร์นี้รับสายตลอดยี่สิบสี่อยู่แล้วนะครับนัดหมายกันเข้ามาก่อนก็ได้ไม่ผิดหวังแน่นอนเราซื้อรถสวยสภาพดีไมล์น้อยราคาสูงรับประกัน
ค่ะ ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่านี่ค่ะ เราก็ยังมีช่องทางอื่นๆ
ใช่ฮะ
ในการติดต่อกับทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราไม่ว่าจะเป็นนี่ Facebook เลยนะคะ ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ก็ฝากเข้าไปกดถูกใจ
ครับ
กดติดตามเพจของเราด้วยเพราะว่าเราจะมีการอัปเดตโปรโมชั่นอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
กดแล้ว ใช่ฮะ ทุกวัน
ใช่นะคะ
เราจะอัปเดตทุกวันอัพรถอัพรถทุกวัน
หรือใครที่บอกว่าเป็นสายบางคนไม่ค่อยเล่น Facebook
นะฮะ
เป็นสาย IG Instagram เราก็มีค่ะคุณคะเอาใจทุกสายนะคะ
นะฮะ
IG ของเราก็มีกับโตโต้คาร์ underscore use car นะคะ
ยูสคา ครับผม
แล้วก็ไลน์เมื่อกี้บอกไปแล้วเวลาถ้าเกิดว่าจะนัดหมายดูรูปอะไรต่างๆนะคะหรือใครที่บอกว่าอยากซื้อรถ
ใช่ฮะ อ่าฮะ ฮะ
อ่าเข้ามาดู
นี่ ทางเรามีเว็บไซต์
แคตตาล็อกของเราได้ดับเบิลยู
จาก
ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะคะ โตโต้คาร์ ดอท คอม นั่นเองและบางคนบอกว่าสนใจรถ
นะฮะ
แต่ว่าบางทียังไม่มั่นใจอยากดูรีวิวเพิ่มเติม เราก็มีการรีวิวด้วยนะคะนะคะนี่
นะฮะในช่อง YouTube เราโตออโต้คาร์ของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ สามารถเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันได้นะคะ กิ้งๆและคุณขาเอาใจวัยรุ่น
อือฮึ นะฮะ
ต้องไม่ต้องบอกว่าวัยรุ่นตอนนี้คือแบบ
ช่วงช่วงช่วงนี้กำลังมาแรงมาแรง
กระแสมาแรงมาก TikTok ค่ะ โตโต้คาร์ของเราก็ไม่พลาดนะคะ
นะ
ตามกระแสเช่นเดียวกัน เราก็มีกับ TikTok โตออโต้คาร์ค่ะนะคะเรียกได้ว่าคุณสามารถกดติดตามได้ทุกช่องทางการติดต่อของเราค่ะนะคะ
ครับ ทุกช่องทางเลย
ต้องบอกว่าเรามีทั้งบริการในเรื่องของการขายรถ รับเทิร์น
รับเทิร์นหรือว่าซื้ออย่างเดียวใช้ก็ได้
เลยรับซื้อด้วย นะคะ
สามารถส่งรูปเข้ามาก่อนแล้วก็ตีราคาเบื้องต้นให้ด้วยราคาที่สูงอยู่แล้วนะฮะ
คือรับซื้อราคาสูงด้วยนี่ แอบได้ยินแบบได้ยินแว่วๆมานะคะ
ใช่ฮะ ครับผม
ดังนั้นใครที่คิดจะซื้อรถขายรถต้องนึกถึงที่สุดรถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราค่ะ
โตออโต้คาร์ ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เก๋ก็มาตอบคอมเมนต์นะคะคลายปัญหาให้กับท่านผู้ชมแล้วนะคะ ใครที่บอกว่ามีปัญหาอย่างอื่นเพิ่มเติมอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย และเดี๋ยวเก๋จะหาคำตอบมาให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอน วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จ่อยมากๆเลยนะคะและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า
ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ